กราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง ที่พลาด กดเข้ามาเบิ่งเนาะ มื้อนี้สิมาเล่าประสบการณ์ การซื้อหมูจากภายนอกมาขุนนะครับ คือเราจะเสียเปรียบเขาตรงนี้ฮะ จั่งใดล่ะ ก็คือว่า หมูนะ ผมซื้อ ผมต้องการลูกหมูด่วนเนาะ ผมก็เลยหา ก็คือแบบใดก็ได้ ก็คือตอนนั้นผม จั่งใดผมก็ได้ ผม จั่งใดมันก็เลี้ยงใหญ่คือเก่าหั้นแหละหมูเนาะ ผมก็คิดจั่งซี้เนาะ แล้วบัดนี้ มันบ่เป็นไปจั่งซั้นเนาะ ก็คือผมไปเจอบริษัทหนึ่ง ก็คือเขาให้ซื้อหัวอาหารของเขา เบอร์หนึ่ง กระสอบหนึ่งต่อหมูตัวหนึ่ง เพิ่นสิหาหมูมาให้ตัวหนึ่ง แต่ว่าหมูก็ ต้องซื้อนำเขาอีกคือเก่าครับ หมูก็ซื้อ หัวอาหารก็ต้องซื้อ แล้วบัดนี้ คือเรื่องราวมันคือว่า มันมีหมูที่มันโตบ่ส่ำกัน มันมีโตน้อย ซึ่งกินก็กินนำกัน กินส่ำกัน กินท้องป่อง แต่ว่าโตบ่ใหญ่ครับ โตจะแน่นเปี้ยเลย เหมือนมันใหญ่บ่ออกนะแหม มันจะใหญ่บ่ออก คอกนี้ซึ่งติดมา 4 โตครับ สิใหญ่ซ่าๆ ปวดหัวเลย <laughs> ติดมา 4 โต แล้วบัดนี้ผมไปเสิร์ชหาในเน็ต ไปค้นหาในเน็ต มีข้อความหนึ่ง มีคอมเมนต์หนึ่งที่ว่า หมูฟาร์มเนี่ย ซุมที่ไปรับมาขายจั่งซี้นี่ เขาไปรับมาจากฟาร์ม ไปรับมาจากฟาร์มเนาะ แล้วทีนี้มันเป็น หมูคัดทิ้ง เขาไปรับมาตัวละ 300 400 500 หรือจั่งใด เขามาขายให้เราพันกว่า 300 400 หมูคัดทิ้ง แล้วทีนี้เขา ไปเอาหมูคัดทิ้งมาปนจักหน่อย แล้วก็ไปเอาไอ้หมูโตที่ ใหญ่ ก็คือหมูมันมีอยู่2ชนิดครับ มันมียีน คอกหนึ่งมันจะมีโตหมูยีนด้อยนะครับ เขาเอิ้นว่าหมูยีนด้อย ยีนด้อยซึ่งมัน บ่ใหญ่ส่ำหมู่นะฮะ มันสิบ่ใหญ่ส่ำหมูยีนปกติ ครับ แล้วทีนี้ไอ้บริษัทที่ว่าเอามาขายให้ผมนี่คือว่า เขาไปเอายีนปกติมาให้นำ แล้วก็ไปเอายีนด้อยมาปนนำ ซึ่งคอกนี้ผม ยีนด้อยปนมา4โต เบิ่งครับ <laughs> มันก็บ่ใหญ่เนาะ เลี้ยงจั่งใดมันก็ มันใหญ่ช้านะครับ มันใหญ่อยู่แต่ว่ามันใหญ่ช้าแรง เบิ่ง สิให้เบิ่งครับ ตัวนี้น้อยกว่าเขา นี่ฮะ ตัวผู้เด้ครับ น่าจะยีนด้อยสุดๆแล้วครับ เบิ่งทรง แต่ว่าโตนี่หนาแน่นครับ เหมือนมันมีกล้ามมันจั่งซั้นจั่งซี้ ท้องก็ป่อง เพราะว่ามันกินหลาย แต่ว่าบ่ใหญ่ <laughs> บ่ใหญ่ฮะ เบิ่งไปนอนเทียบกับตัวยีนปกติ เทียบกันบ่ได้เลยครับ พู้น ยีนปกติ มันจะแตกต่างกันครับ เอาแน่ๆ ผม <laughs> บ่กล้าหาซื้อจั่งซั้นแหล้วครับ ตอนนี้กำลังผลิตหมูแม่พันธุ์เองครับ ออกลูกเองดีกว่า ตอนนี้ก็กำลังสิออกลูกสองแม่ ผลิตขุนเอง ผลิตแม่พันธุ์เอง อนาคตก็สิบ่ได้เอาหมูภายนอกเข้ามาดอกครับ ก็สิเอามาแหน่ก็สิเป็นแม่พันธุ์ สิเอาแม่พันธุ์มาเพิ่มอีก สิผลิตลูกหมูขายฮะ บัดนี้ ก็ผู้ใดติดตาม ก็รอติดตามเลยครับ กดติดตามกดสั่นกระดิ่งไว้เด้อครับ ผมจะได้ลงคลิปใหม่ๆ สิได้ฮู้ทัน เรื่องราวหมูออกลูก หมูขุนออกลูก พร้อมขาย เขตอุดร จากอำเภอบ้านดุงครับ รัศมีออกไกลบ่เกิน 100 กิโลเนี่ย ส่งฟรีครับ หมูขุน ถ้าเกิน 100 กิโลเนี่ย ก็สิได้คิดค่าน้ำมันเพิ่มฮะ ถ้าหมูขุน หมูลูก ผลิตลูกออกมา ผมก็สิลงคลิปไว้ให้เบิ่ง ผู้ใดกดติดตาม กดสั่นกระดิ่งไว้ก็สิได้ฮู้ก่อน ก็สิได้ก่อนเนาะครับ เพราะว่าหมูหายากเด้อครับ บอกไว้เลย หมูน้อยนี่หายาก ถ้าบ่ทันก็คือบ่ทันเลยครับ เพราะว่าบางคนเขาก็จองตั้งแต่ในท้องเนาะ พู้น ตั้งแต่ในท้องเขาก็จองมาแล้ว เราสิบ่ทันเขา โอเคครับ มื้อนี้ก็สิมาเว้าเรื่องหมูน้อย หมูใหญ่นี่แหละครับ หมูยีนด้อยกับยีนปกตินี่แหละครับ มันเป็นจั่งใด มื้อนี้ก็มีส่ำนี้ละฮะ จั่งใดม้าก็แล่นบ่ทันลาดอกครับ เพราะว่าลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ